ใต้บ้านใต้บ้านเว็บใต้บ้านเว็บ
อุ้ย
แตกแตกแตกตัวนั้นแตกตัวนั้นแตก เว็บคานลงมาเว็บคานลงมา แต่หมดนะหมดโอ้โหยี่ไงกระโปง สุ่ม GANGSTER RAP สำหรับใบฟรีนะครับสุ่มไปเลยยี่สิบเอ็ดใบนะครับผมนะฮะเฮ้ยไม่ออกอะไรเลยเหรอ โอ้สามข้างไม่ออกอะไรเลยโอ้เจริญเจริญเด้อ อืม เอาละครับผมยี่สิบเอ็ดใบนะครับหมดไปแล้วนะครับผมไม่ได้อะไรเพิ่มเลย มีเพชรอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับผมกลมๆเราจะทำการสุ่มตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับผมเราต้องใช้อะไรเนี่ยลูกแก้วถึงเจ็ดลูก แล้วก็ใช้พิมพ์เขียวสามอันครับผมไอ้พิมพ์เขียวเนี่ยกูไม่หนักใจแล้วกูหนักใจตรงลูกแก้วนี่แหละ งั้นต้องหาอีกห้า โอ้โหไอ้แค่กูจะห้าจากกันไงวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะโชว์ความดวงดีเลยแล้วกันนะครับน้องๆทำใจก่อน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมจะใช้กี่เพชรนะครับน้องๆ สองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยเจ็ดสิบเพชรไปรอบชุดแรกมาแล้วโอ้ย ได้มาแล้วครับผมนะสำหรับไอ้ไอ้ลูกแก้วหนังหมา เสียไปห้าได้มาหนึ่งก็ยังดีวะ ลูกแก้วมาแล้วเว้ย เขาเรียกว่าวอร์ม ออยไว้หน่อยเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะหาว่าดวงดีเกินเอาทุกครั้งเลยอะไรเงี้ย ครั้งต่อไปนะฮะน้องๆนะครับทุกคนยังผมน้ำมันรีรอแล้วมาแล้วครับผมนะครับสำหรับบูปิน ลองบูปินสักคนละเกมเลย มาแล้วว่าพิมพ์เกี่ยวใบแรกว่ะน้องๆ อ้าว โอ้ย จะร้อง บ้านนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมกดแบบว่ากดแบบปึ๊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 บไม่ให้มันเล่นเองเดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้มันเล่นเอง มันอาจจะได้ดวงดีบ้างก็ได้เฮ้ยนะกดปั๊บกดปึ๊บมาแล้วนะครับผมสำหรับเพชร แม่งมาว่ะเฮ้ยมาเพิ่มอีกหนึ่งมาคาดอีกสามวันน้องๆจัดไปทุกคน พัมว้า ไอ้เจิดมันของจริง หลวงปู่เจิดมีเช่าถ้าใครอยากจะเช่าก็บอกมาแล้วกันนะครับผมนะฮะ ไป ยาวๆยาวๆง่ายยาวๆ เฮ้ยมันมาใบที่สองแล้วป่ะ แป๊บแป๊บขาดเพชรแค่หนึ่งขาดบูปิ้นอีกหนึ่งบูปิ้นอีกแล้ว พิมพ์เขียว ขาดอีกอ่างกันหนึ่งเลยมาแป๊บเดียวเองเฮ้ย จัดต่อไป ยาววู้ฮู้ ขาดอีกแค่นึงเองว่าไอ้มันไอ้ลูกแก้ว อืมนั่นแหละ พิมพ์เขี้ยวครบแล้วว่าเซ็งว่ะ ฮึบ ไอ้มันครบแล้วเนี่ยโอ้ยหมดไปแค่สี่พันเพชรเอง คิดว่าจะหมดเยอะกว่านี้ซะอีกอ่ะ บอบาบอบาบอ บ้านเดี๋ยวไปแลกกันเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน เอาเป็นว่าแลกตัวผู้ชายนะครับผมมาแล้ว GANGSTER RAP นะครับผม แต่ก็อยากได้ผู้หญิงด้วยนะจริงแล้ว <laughs> ชุดผู้หญิงสีทองก็สวยนะ อยากเห็นคนดวงดีอีกปะล่ะ ผมจะจัดสถิติให้ดูแบบว่ากดรัวๆโดยที่แบบว่าจนกว่าแม่งจะครบอ่ะอันนี้คือศูนย์สองอย่างเลยนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะต้องใช้กี่เพชรนะครับผมในการสุ่ม ให้มันครบเจ็ดกับสามเนี่ยไอไอพิมพ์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 ชุด มันใช้สามอัน ไอลูกแก้วใช้เจ็ดนะครับผมผมจะกดนั่งรัวๆเลยตอนนี้สามหมื่นสามพันเพชร เดี๋ยวผมจะกดรัวๆแบบสุดจัดประหลัดบอกเลย เดี๋ยวมาดูว่าแม่งจะใช้กี่เพชรผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า ไปเลยนะครับผมกดแบบไม่รอแล้วนะน้องๆโอ้อะไรก็มาแล้ววะ กดไป กดไปกดไปไอ้หนุ่ม สวยสวย ไอ้หนุ่มสวย สวยสวยสวยโอ้ย เกิดมามึงเคยเจอเมื่อกี้ได้สองทีซ้อน
Oh no!
พิมพ์กูมาเยอะแล้วพอมั่งเฮ้ย
Hey!
ไปเมื่อกี้เนี่ยได้ไปสองเว้ยทุกคนตอนนี้ได้มาห้าแล้วน่ะเฮ้ย พูดละหาว่าโมตอนนี้หมดไปประมาณห้าพันเพชรกดต่อเลยละกันเราขาดลูกแก้วอีกแค่สองเม็ด ไป เฮ้ย วู้
Wow!
ครบเฉย แม่งหมดแบบน้อยมากนะครับผมนะแค่ห้าพันเพชร ครบแล้วมีใครทำอย่างนี้บ้างไม่มี โอ้ โอ้มันได้ง่ายเกินนะบางทีก็ไม่ชอบป่ะ นี่ลากมาเลยอย่างเงี้ยมากเลยโอ้ยง่ายสุดง่ายสุดเลยว่าง่ายสุดเลยใช้สุดนี้เลยนะคอ เกินมาทำไม่เกินหรอกมีใครมาทำอย่างนี้เปล่าไม่มี ทีแรกมีสามหมื่นสามใช่ไหมตอนนี้สองหมื่นสองหมื่นแปดประมาณห้าพันเพชรนะครับผม เอาตัวนี้ไปบูเลยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย มีบ้ามีบ้า
ชุดใหม่
มีบ้า
ไม่มีครับพี่
อ้าวโธ่น้อง
เท่
สองชุดไม่ถึงหนึ่งหมื่นเพชรก็ดูเอา ไม่เป็นไรน้องไปสุ่มเอาก็ได้แต่ว่ามันอาจจะใช้เยอะกว่าพี่ประมาณสองสามเท่าอ่ะ พี่ดวงมันดีไงพี่อ่ะ อืมสามคนพอแล้วเราอ่ะบอกให้ไป อย่าไปหยอง
Oh no!
โหดเกิน
เฮ้ยท่านไม่ต้องไปไวจังวะ
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย
ตอนแรกเห็นสองร้อย
นับดึกหล่ะนะ
ตอนแรกเห็นสองร้อยห้าสิบหก
โอ้น้องก็บอกว่าพี่ซุ่มแบบยับสัตว์เลยเมื่อกี้ อืมน้องๆ
ขึ้นสามร้อยเลยพี่
<laughs> เอาชุดใหม่ไปโชว์มันหน่อยดิ เฮ้ยไม่อยากตายมึงออกไป
ไปแล้วอะพี่มันเห็นชุดพี่ไงแล้วไปแล้ว
มันได้ยินปะวะ มันได้ยินเหรอโอ้ เนี่ยมันมันต้องตะโกนอย่างเงี้ยแหละ
ใช่มันเห็นชุดพี่ไง
ตะโกนให้มันได้ยิน
ใช่มันกลัว
แบบเออมันกลัวดิโอ้อยู่มันก็ตายดิ
หนีไปแล้ว
มันรู้อยู่แล้วมันคุยกับใครแค่นั้นแหละ
Oh no!
เอ็งว่าพี่ฆ่ากี่ล้านตัวตอนเนี้ย
ฮะ โอ้โหนับไม่ถ้วนอ่ะพี่
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไม่หรอกมั้ง
ใช่
เดี๋ยวพี่จะเอาชุดเนี่ยชุดแก๊งสเตอร์น่ะ จับบาเลตกดพวกมันให้ยับเลย เออเคยเห็นว่าเคยเห็นใครทำเปล่า
ไม่ไม่เคยครับ
เคยเห็นใครใส่หรือยังนั่นแหละ
ยังยังไม่เคยเลยครับ
เออ
โอ้
ดูเอาดีกว่าว่าตาเนี่ยฆ่ากี่ตัวด้วยชุดไอ้ GANGSTER RAPper หนังหมาเนี่ย
ยังยัง
มียังมีของยังมีของยัง
มีมีมีพี่มีเก็บเก็บของหมดละ
เองขาดแล้วเปล่า
ไม่ไม่พี่ วิ่งไล่ยิงเลย
เออ เคเค
ตาแรกละตาแรกตาแรกเนี่ยตาเนี้ย เอาเก็บเสียงปะ
เคเค นี่ตาแรกของพี่เลยเนี่ยเอาแบบว่า ออนดอยให้หน่อยแล้วกัน
ลงลงสามสี่อะครับ แค่พี่ต้อมคนเดียวก็
ถ้าเอาจะจัด
เก็บทั้งหมู่บ้านแล้วอะ
ก็ดูถูกแล้วดูผิดตรงไหนก็มาดูใกล้ๆสิ เดี๋ยวบอก
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเจอคนเจอคนไอ้น้อง ล้มหนึ่ง
ไอพี่
โอ้โหเอ้ยหลังมาล้มมาล้มมายิง
รถที่เวฟ
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิดเพื่อนนี่หว่า เจอคนเจอคน เอ้ยเจ๋งรอดได้ไงวะ
โอ้มันมันแขวนหลวงปู่เข็มนะพี่เมื่อกี้ผมเห็น
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอยิงมันไอ้ทศยิงมันไอ้ทศยิงมัน
อยู่ เออ ยิงอยู่มันเล่นมันเล่นพาพี่
งมาเนี่ยมันคามันคามันคาโอเคโอเค พี่มันใกล้พี่ยิงมันใกล้ เข้ามาเข้ามายิงมันใกล้แตกเข้ามาแตกไปไป go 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 go
หัวแตกหัวแตก
สวย โธ่ อย่ามาโดนหมิ่นเจดิขอร้องล่ะ เมื่อกี้มันโดนพี่ไปนัดหนึ่งไม่แตกเว้ย พี่ว่าเลือดมันสามร้อยชัวร์
ใช่ผมเห็นในคอมันแขวนหลวงปู่เข็มด้วยพี่
ใช่เหรอเอ้ย
ใช่ อุ้ย
ยิงไงวะ แตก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 
หมู่บ้านหมู่บ้านขวาก็ยิงมานะพี่
เฮ้ยมาชูเพื่อนมาชูเพื่อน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 มาชูเพื่อน หืมกูขึ้นเลยเหมือนดูหมิ่นกูอย่างเงี้ยเหมือนดูหมิ่น
เออ
อ้าวเฮ้ยมันซ้ำกันเหรอ
เดี๋ยวดีพี่ผมอ้อมขวาอยู่
โอ้ยมันเยอะยังวะพวกมันเอ้ยมันเยอะยังไง มันวิ่งกันแบบพลาดเลยวิ่งกันพลาดเลย
กลัวพี่คนเดียวพี่
สวย คือในบ้านวิ่งกันแบบว่า เอ้ยหนาวหนาวดิ่งหนาวดังหนาวหนึ่ง
เฮ้ยพี่
มึงโดดมาดิมึงโดดมาดิมึงโดดมาดิมาให้กูล้านเฮ้ย โอ้ไม่ให้กูล้านเลยอ่ะตัวเอง
โอ้
เฮ้ยไอ้ทอดช่วย
แรง
ไอ้ทอดไม่ต้องช่วยพี่หรอก พี่ไหวน้องเหลือเหลือวะ
ดาววะดาววะเฮ้ย
เหลือเหลือวะ
เอาวะ บนป้อมพี่บนป้อมเห็นปะเห็นหัวมันไว้น่ะ
เห็นเห็นล่อล่อพี่หน่อยล่อพี่หน่อยออกมาล่อหน่อยออกมาล่อออกมาล่อ สวย
ดาวดาวดาวพี่ วีเอฟหลังนะระวัง สวย
ใต้บ้านใต้บ้านเว็บใต้บ้านเว็บ
อุ้ย
แตกแตกแตกตัวนั้นแตกตัวนั้นแตก เว็บคานลงมาเว็บคานลงมา แต่หมดนะหมดโอ้โหยี่ใจกระโปง
ขวาขวาตีไหมบ้านเขียว บ้านเขียวเต็มตีเลย
เขียวไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างบ้านบ้านเขียวไอ้ขวามืออ่ะเอ่อ W W สามร้อย
มันมายังมันข้ามมายังมันข้ามมายัง
เต็มตีเลยบ้านเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถใส่แม่งเลย
เก็บของเก็บของไปนึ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 ง
ดับสามร้อยบ้านบ้านสองชั้น
จานจานมานึงจานรอด้วยจาน ไม่เดี๋ยวกูตายไม่ใช่หรอก อยู่คนเดียวมันว่าเว้ย เราเราไปด้วยไปด้วย โอ้ยจานใจเย็นเราสามสี่เฮ้ย
ไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
รถ
เอ้ยไม่ได้กลัวอยู่แล้วใครก็พูด
สองพวกมันอะไรกันนะ
มาดีมาดี
บ้าบอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงดูหมิ่นไปวะ
ใช่ เฮ้ยก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไปอ้าว เฮ้ยบ้านใกล้มีบ้านใกล้มีใต้ตีนใต้ตีนเวเวใต้ตีนตัวนึงตัวผู้หญิงเอาก่อนเอาก่อนตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน โดดลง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 
ไหนวะ
ไม่โดดไม่โดดอยู่ชั้นสองชั้นสอง ลุมนะลุมนะลุมก่อนนะตัวนี้ลุมก่อน ดาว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 ชั้นสองดาวชั้นสองดาว
สวย
มีอีกตัวนึงหน้าต่างตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง
เฮ้ยเจอแล้วพี่
เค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 
ปาระเบิดเข้าไปแล้วพี่
สวย
สวยหมด
โอ้โห บ้าตะบอยอีกแล้วเนี่ย
สามลุมสี่อะครับโอ้สามลุมเป็นสิบอะเมื่อกี้
โอ้โห
มาสามจะถามสี่น้อง
เออ
เออ
มาสามสยองสี่ ถ้าเรามาสี่นะสยองอีกแปด บอกให้
<laughs> ใช่พี่
พี่ไปช่วยน้อง
แตกหมดพี่แตกหมดแตกหมดแตกหมด
โอ้โห มึงเรียกกูทำไมเนี่ย
เออจะให้พี่ครบด้วย ได้มีดาเมจ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมดาวด้วย
พี่ไม่หกแล้วน้องไอ้จริงอะน้องไม่ต้องก็ได้ตอนเนี้ยพี่บอกให้ แค่คนเดียวมันก็สยองแล้ว แล้วพี่หาเฟิร์สลิงอยู่เนี่ย
พี่คนเดียว
พี่รู้สึกว่าเดินช้าชิบหายเลยเนี่ย ไป บอกแล้วโป โปเล่นออโต้บอร์ด มีมีมีคนมีคนไหม ตอนนี้ว่าจะขอสักสิบคิวอ่ะแบบขำๆอ่ะ หาเหยื่อให้พี่หน่อยเนี่ย มันอยู่ไหนกันวะ
กลัวพี่ไง
พี่ว่าบนบนหนังหมาต้อง
ดูดิ
มีมี
มีคนนะ
หน้าผมหน้าผม
เฮ้ยหน้าผมหน้าผม หน้าผมอยู่ไหนวะ
เออเวียอยู่โน่น
เดี๋ยวโอเคโอเค โอ้แตก
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
เฮ้ย บนไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ย
อ้าว
เข้าหัวเข้าหัวพี่เวฟ
การมันเจ็บมากการมันจะซ้ำมันจะซ้ำสวยในบ้านเจ็บมากอีกตัวหนึ่งในบ้าน เอาบนลุมผมว่ะ
ไอ้รถช่วยด้วย
นั่งเก็บของอยู่ดีๆมาไงไม่รู้
กำลังไปพี่เบา
สวยอาจารย์
ไปดิ โธ่โปกูล็อกเป้าไม่รู้เหรอ นี่โชว์การยิงทะลุไปทีงง
โทษ โทษพี่ยิงตายปุ๊บพี่นั่งเก็บของอยู่วิ่งมาอยู่เลยวิ่งมาจากไหนไม่รู้ที
ไอ้โทษตายยังตัวยังมีไอ้โทษโทษตายยัง
สองตัวฮะ อยู่หน้าเลย
พี่ไหวไหมพี่ไหวพี่ไหวจะไม่ไหวตรงถ้ามีคนดักเนี่ยแหละ ชุด GANGSTER RAP นี่มันของจริงว่ะทุกคน เพี่ยวหมู่บ้านเนี่ยมี จากประสบการณ์แปดร้อยล้านปีที่พี่เล่นมาน้อง
โอ้แต่เมื่อวานยังแปดสิบปีอยู่เลยนะ
ฮะเหรอมันมันยืดไง
อ๋อ นั่นน่ะพี่เห็น
อันนั้นบรบรรพบุรุษพี่น้อง
เห็น mark ผมไหมน่ะ
มาร์กเหรอ
น่ะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเหรอ
ยิงดิยิงดิ ป้อมตัวหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ย
มันโดดยิงพี่มันโดดยิงพี่
เอามันน้องเอ้ยระวังเอ้ย
กี่ตัวมาน่ะ
ไม่ตายวะ
เอ้ยไม่ตายวะเออใช่
ตัวไก่ใช้ ใช้ เอ วี ดี หรือเปล่าไม่รู้ตัวไก่อะระวังตัวไก่ยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวแตก
เอ วี ดี
ไอ้ทอนอ๋อเหลือกูคนเดียวนะเจริญเจริญเด้อ
คุณป้อมตัวเดียวซ้ายซ้ายซ้ายสองตัว
ขนาด ซ้ายสอง
ซ้ายสองตัว ต้อมเห็นปะ
เห็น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 
เออยิงมันเลยยิงทะลุต้นไม้ไปเลย
อ๋อ
พี่มันโหดอยู่แล้วพี่เอาโหดอยู่แล้ว
สวย ลาก่อนละกันอืมไอตัวนี้แหละยิง เอส วี ดี คมมาก
อย่าทะลึ่งไอ้น้อง
พี่โดนยิงเพราะว่า พี่โหนสลิงขึ้นไปไงเลยโดนต่อเลือดเยอะ
ข้างบนเขาพี่ข้าง
มันชะงัก
เห็นเห็นนะเห็นแล้ว
บนเขากำลังวิ่งมา
ป้อมตัวเดียวยิงไม่ตายเฉยเลย สามเม็ดอะ
สวยสวย
ตัวโปรหรือเปล่าครับ
โอ้เปล่าเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนพี่มีปีมีกองเฮ้ย
มันหลบเองมันหลบกระสุนเองตัวเนี้ย
มีกี่ตัว
ชุดเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาน้องชุดอะไรอยู่น้อง
อะไรน้องอ่ะโธ่
ชุดอะไรอยู่
อื
ชุดอะไรอยู่
มเอาป้อมเหรอเหลือป้อมเหรอหรือไง ป้อมแตกยังอ่ะ
ป้อมตัวเดียวอ่ะ
ป้อมอีก
ไอเสื้อขาวอ่ะที่เราที่โดนที่โดนยิงเมื่อกี้
ชัวร์ปะเนี่ย
โปนะโปนะ
มาละมานี่ละ โปรเปล่าครับ
น้องดูเอาระเบิดพี่ไม่มีตาน้องแค่นั้นแหละ
โปนะ
ยิ้มเต้นเต้นดิเต้นเลยเต้นรอบ ไม่ตายเฉย
เค
นี่ของแท้ว่ะ
เอสรอจัดรอจัด
นี่ คิวของแท้ว่ะ
ชุดแก๊งเตอร์มันของจริงว่ะน้อง สิบสามคิว
พี่ชุดใหม่โหดจริง
นี่แอคไปทีงขอโทษ ใครอยากเช่าหลวงพ่อเจิดก็ติดต่อมาได้นะครับผม